สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเนาะพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง กะสิมาลกกะต่อเนาะเพราะว่ามึงเว้นนี่น้องต่ายบ่ได้ลกกะเพราะมัดลำซอยอีแม่กะมันกะบ่หลายเนาะ นี่หัวกระไดกะจำนี่ ก็ได้ว่าสิมาลกกะยามกลางคืนพี่น้องยามมื้อเช้ากะเพราะว่าน้องต่ายเป็นคน อ่า แบบ สิว่าจังไดเนาะ หน้าที่ร้ายนะพี่น้องเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ได้บ่ได้คอยลกกะเนาะตอนนี้ก็เป็นยามมาแลงบรรยากาศก็เย็นๆเนาะ เลยสิมาลกกะเนาะพี่น้อง นี่ กะก็ส่งสิลกม่วน ตั้งแต่มาของตายกำลังลกกะ สองสามหมัด นี่เนาะกะโอ้พี่น้องลกม่วนขนาดเด้นี่ หันเนาะไผอยู่เถียง แต่ว่าอีเมลแล้วว่าสิลงมานำแต่น้องตายบ่ให้เราลงมา นี่กะลกม่วน นกแล้วก็เตะนกแล้วก็เตะ โอ้เวียแล้วลกแล้วสิเป็นตาเลยเด้นี่ ลกแล้วก็มัดแบบนี้เนาะ ลกแล้วก็มัดแบบนี้ มัดแล้วก็ บ่ได้เอากระใส่กระสอบเด้เพราะว่า ต้องอูบมัดกะนะ เดี๋ยวก็เอามาถอบใส่อันนี้แบบนี้เนาะ แม่คือลกกะไว้บักหลายๆเนาะ คะแนนแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ นี่ ลกม่วนเดี๋ยวแรกกะเนี่ย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องตายก็สิมาลกกะกันเลย โอ้กะอีแม่ลกขึ้นมาขนาด นี่ ลกแล้วก็ไป ลกมาให้ อีเมลแล้วดำเนาะมืออื่นออกได้สิลกกะได้ได้ ถ้าลำหน้านี่ขั้นขั้นไหนกะร้ายนี่แม่นดำไหมได้พี่น้อง เพราะว่ากะนี่ ลกยังยากเต๋อ นี่แนวแนวถอบ นกเลยถอบเลยมัดเลย ย่ามนั่น แต่ข้าวตะกี้เนาะแต่ยังเนาะ เพราะว่าเขาโรงเรียนเด้บ่มีเวลาดำหน้า เลิกโรงเรียนมาดอกกะจนเท้ามืดเด้พี่น้อง ตื่นก็ตื่นแต่เลิกๆผูก ตื่นมาลกกะเนาะ ถามว่า ลกกะบ่ฮอดเป้า ก็บ่ได้ขึ้น ว่าอีแม่ละแวงให้ คนละห้าสิบมัด ถ้าบ่ฮอดห้าสิบมัดนี่ก็บ่ได้ขึ้น สามกรัมต่อมัดหนึ่งตกกะ นี่ได้มัดหนึ่งแล้วก็ถอบเนาะ ตอกแล้วก็เอาตอกมัดแบบนี้เลย นี่ตอก นี่เรียบร้อยเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ปรุงลงมันก็จะอยู่เนาะ ลกแล้ววันนั้นจะปาดไว้กะเนาะ ฮะ ห่วยไผสิจาก บ่ได้ยากพอดีดกกะ แต่ว่ามันก็เจ็บแอวหั่นแหละ ตอกขาด นี่เนาะพี่น้อง ข้างล่างไหนสามมัด จะมาตอกเบิดโอ้ ตอนนี้ก็สิขึ้นไปเอาตอกมารกอีกจักสิบมัดก็พอเลยสิขึ้นนอนก่อนเนาะเพราะว่ามันเดึกเลย ขอบใจขอบคุณที่เขามาหับส้มนะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย